อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์ทั้งใหม่และเก่า พร้อมอัปเดตข่าวสารในวงการยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสุดพิเศษแบบนี้ วันนี้เราจะพาไปดูรีวิวของ GWM Haval H6 รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งได้รับการปรับโฉมใหม่หรือที่เรียกว่า Facelift ซึ่งกลายเป็นรถ SUV ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตอนนี้ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือดีไซน์ด้านหน้าใหม่หมดจด กระจังหน้าใหญ่ขึ้นและไฟหน้าแบบ LED ที่บางเฉียบทำให้ดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกปรับให้เฉียบคมและดูสปอร์ตมากขึ้น เพิ่มความหรูหราขึ้นอีกระดับ ในด้านขุมพลัง haval H6 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด 1.5 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 243 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล และยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยระบบเกียร์เป็นแบบ DHT ที่พัฒนาโดย GWM เองช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ภายในห้องโดยสารก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่น้อย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง 14.6 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ วัสดุที่ใช้ภายในให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ เพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง และยังมีฟีเจอร์กรองฝุ่น PM 2.5 ที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง สำหรับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย haval H6 2025 Facelift มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ L2+ ที่มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยดึงพวงมาลัยกลับ ที่สำคัญยังมีระบบจอดรถอัตโนมัติ 360 องศาที่ช่วยให้การจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่ายดาย ด้านท้ายรถมีการปรับดีไซน์เล็กน้อย ไฟท้ายเป็นแบบ LED เต็มรูปแบบพร้อมแถบไฟเชื่อมต่อกัน เพิ่มความล้ำสมัยพร้อมระบบเปิดฝาท้ายอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีที่เพียงแค่แตะเท้าก็สามารถเปิดได้ โดยรวมแล้ว GWM Haval H6 รุ่นปรับโฉมปี 2025 นี้นอกจากจะโดดเด่นด้านดีไซน์แล้วยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยในระดับสูง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่มองหารถ SUV ที่คุ้มค่าและครบเครื่องในราคาที่จับต้องได้ อย่าลืมกดติดตาม JF Wheel Works เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใครและพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ